สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องเฮือนด้วงปภาดานะคะ พบพ้อกันกับฝ้ายอีกคือเก่านะคะ แอดมินเจ้าเก่าเจ้าเดิม แต่มาเพิ่มเติมคือเวอร์ชันภาษาอีสานนะคะ มื้อนี้สิพาพี่น้องทุกคนนะคะ มาลองเข้าฝักเฮ็ดพ่อแม่พันธุ์เอง แต่เฮาสิใช้เป็นเปลือกบักพร้าวสดนะคะ ฝ้ายก็บ่เคยคือกัน ก็เลยมาลองไปพร้อมๆ กันเลยนะคะ เห็นผู้อื่นเพิ่นเว้าว่ามันสามารถเข้าฝักได้นะคะ อีกหลายคนก็เว้าว่ามันเข้าฝักบ่ได้ เพราะว่ามันบ่มีใย ใยมันอ่อนโพด มันกัดกินเบิด มันบ่เข้าฝักนะคะ มื้อนี้ก็เลยชวนซุคนมาทดลองเบิ่งนะ ว่ามันสิเข้าฝักบ่นะคะ แล้วเฮามาเริ่มไปพร้อมๆ กันนะคะ ตัวนี้สิเป็นกาบบักพร้าวที่สับแล้วนะคะ เฮาก็คือเก่านั่นล่ะ เอามาเรียง เอามาเรียงให้มันแน่นคือเก่า คือตอนเฮาใส่บักพร้าวแห้งค่ะ เฮาอยากฮู้เฮาก็ต้องลองนะคะ เฮาอย่าใส่แค่คำว่าเพิ่นเว้าว่า ถ้าเพิ่นเว้าว่าปุ๊บ เฮาก็สิบ่ได้พิสูจน์นะคะว่ามันสิเฮ็ดได้บ่เนาะ เฮาก็ต้องลองเองล่ะ เฮาก็จั่งสิได้ฮู้คำตอบว่ามันเฮ็ดได้อีหลีบ่นะคะ ยัดให้แน่นเลยค่ะ เพราะว่าตัวนี้เขาก็สิกัดกินแน่เนาะ อาจสิใช้เวลาแน่จักหน่อย จากที่เคยใส่ประมาณ 15 มื้อของตัวที่เฮาใส่กาบบักพร้าวแห้งค่ะ ตัวนี้เฮาก็สิใส่จัก 20 มื้อเนาะ ลองเบิ่งล่ะ จั่งมาเบิ่งพร้อมๆ กันอีกเทื่อหนึ่ง ใส่ให้เต็มเลยค่ะ สิ่งใดที่เฮาบ่ฮู้นะคะ เฮาเบิ่งมาแล้ว เฮาก็ทดลองนำเพิ่นเบิ่งเนาะ เฮาก็สิได้ฮู้ว่ามันเฮ็ดได้บ่ เทื่อหน้าเฮาก็สิได้ปรับได้เปลี่ยนไปนะคะ เฮาลองเบิ่งค่ะ เฮาก็มาลุ้นผลไปตามๆ กันนะคะ มันก็สิดำแน่ค่ะ เพราะว่าตัวนี้นะ ตัดไว้ตั้งแต่ 2 มื้อก่อน ฝ้ายเข้าฝักแต่ละเทื่อฝ้ายบ่ได้ผสม บ่ได้เอาตัวอาหารเก่าเนาะ รองก้น ก็ใส่แบบแห้งๆ เลยค่ะ แต่ก็คือก็ได้ผลอยู่ เรียบร้อยค่ะ เต็มพอดีเลย ต่อไปนะคะ ขั้นตอนต่อไปก็คือ พ่อแม่พันธุ์ เฮาก็ลองจักโตเฮานับไว้เนาะค่ะ แล้วเฮาก็มาลุ้นผลไปพร้อมๆ กัน 10 15 20 25 30 35 40 45 50 55 60 รอบนี้นะคะ มันเป็นการทดลองเนาะ ฝ้ายกะสิบ่ใส่ด้วงหลายนะคะ สิใส่แค่ 60 โตนะคะ ตัวนี้เนาะ ขั้นตอนต่อไปก็คืออาหารเก่าอะค่ะ ปิดหน้า เฮาต้องเบิ่งตัวอาหารเก่าดีๆ นะคะ ว่ามันมีไรบ่ มีหนอนแม่โจ้บ่นะคะ ตัวนี้ก็คือฝ้ายเบิ่งมาแล้วเนาะ บ่มีก็คือปลอดภัย ก็คือใส่ปิดหน้าไปเลยนะคะ นี่ค่ะ กะวิธีการก็คือสู่อย่างเลยนะคะ คือกันกับตอนที่เฮาเอาด้วงเข้าฝักโดยกาบบักพร้าวแห้งค่ะ นะคะ เฮ็ดให้เขาแน่นๆ ค่ะ เรียบร้อย นี่ค่ะ เรียบร้อยจ้ะ โตจากกาบบักพร้าวแห้งเนาะ ที่เฮาเข้าฝักไป 15 มื้อ เฮามาแกะฝักออกนะคะ ตัวนี้ เนื่องจากว่ามันเป็นกาบบักพร้าวสดเนาะ ก็เพื่อเขากินอาหาร เพื่ออิหยังแล้ว ก็คืออีกจักประมาณ 20 กว่ามื้อ เฮาจั่งมาเบิ่งกันอีกเทื่อนึงนะคะ ว่า 60 โตตัวนี้สิเข้าฝักจักโตบ่ แล้วก็กาบบักพร้าวสดนี่สิสามารถเข้าฝักได้เกือบ 100 เปอร์เซ็นต์ คือกาบบักพร้าวแห้งบ่นะคะ จั่งใดก็ฝากพี่น้องทุกคนนะคะ กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้ฝ้ายเด้อค่ะ เพื่อเป็นกำลังใจ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ